อาโรเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ครับวันนี้เราอยู่ในเกมเถื่อนๆนะครับกับเกมตำรวจเถื่อนสวัสดีครับจ่ามะนาวน่าฉันชื่อแม็กซิมอฟโอเค นะครับก็วันนี้ครับเราจะมารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับกับด่านเถื่อนๆกันต่อนะครับโดยที่วันนี้เราจะต้องตรวจสินค้าเถื่อนนำเข้านะ คุณผู้ชมสมัยก่อนนะสักสิบปีที่แล้วเนี่ยเราสั่งของจากจีนที่แบบ เรามักจะโดนภาษีคุณผู้ชม นะ บางทีของก็หายไปตรงไอ้ตรงจ่ายภาษีนี่แหละ แม่ง เอาละ เราจะต้องตรวจก่อนนะว่าไอ้คนขับเนี่ยมันนำอะไรเข้ามาบ้างวันนี้แว่น ไอ้เชี่ยโนบิตะแล้วมึงไม่คิดจะยืนลงมาให้กูมึงชูสักไกลเลยขอดูหน่อยสิจะชื่อเวราดิเมียอะไรนะเวราดิเมียปูไม้อย่างนั้นเหรอนะสิ่งที่พบเข้ามาคือเตาแก๊สสามอันเตาแก๊สสามตู้เย็นสอง โถส้วมนะ ซึ่งเราจะต้องมาหยิบไอ้สมุดสมุด checklist ตรงนี้นะฮะว่าแบบ ตรวจเอกสารว่ามันครบหรือเปล่านะคุณ <coughs> นะโอเคตรงนี้พกปูนมานะฮะไอ้ยี่นี่จกปูน เด็ก FiveM เหรอ จกปูนเนี่ย เฮ้ย จกปูนมีโถขี้ <laughs> แล้วนี่ก้อนสบู่เลยมันใหญ่อย่างเลยคุณผู้ชมสรุปคือมีปูนซีเมนต์สิบตู้เย็นสองเตาแก๊สสามโถส้วมมีอันเดียวนะ คือมันเอามาแทนที่นั่ง <laughs> รถแบบระบบขับรถพร้อมกับขี้ไปด้วยนะฮะสมมติถ้าที่นั่งทำเป็นโถขี้คงจะแบบเป็นอะไรที่ Amazing โอเค ผมรู้สึกว่า เคสเนี่ย มันไม่จ่ายใต้โต๊ะเราแล้วก็สินค้าไม่ถูกด้วยนะฮะเพราะมันโถส้วมมันหนึ่งมันบอกว่าโถส้วมมีสองถูกไหม ไม่ถูกอืมแต่ถ้าจ่ายตังมา <laughs> ค่อยว่ากันทีหลัง แกไม่ให้ผ่าน อืมไปกลับบ้านไปมึงไงเชียโนบิตะเอ้ยไม่คงบอกใส่แว่นแล้วกูผิดตรงไหนวะ คนใส่แว่นทุกคนคือโนบิตะมึงจำไว้ เยี่ยมไงได้มาแปดสิบบาท เฮ้ยโอ้โห ขับ รถแวนลายนี้นี่มันเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าไงนะ สมัยก่อนเนี่ยพวก junkie เหรอ เนี่ย เอาละบางทีคุณจะต้องแกะสินค้าเพื่อมาเช็คดูว่าในนั้นมีของผิดกฎหมายหรือเปล่าโอเคครับเราจะทักทายลุงแบบมีมารยาทนะฮะหวัดดีเฮียแก นะเช็คเอกสารหน่อยสิ <laughs> โอ้โหแล้วไม่มีใบขับขี่ไม่มีบ้าบออะไรเลยโอ้โหอย่างแรกมึงก็ไม่ควรที่จะเข้าไปละขออนุญาตตรวจค้นนะครับ มันบอกว่า มีลังกล้วยสามปูนซีเมนต์เจ็ดเตาแก๊สวัตถุไวไฟ ก็คือเราสามารถ นำออกมันไปเพื่อ ไปนั่งดูข้างนอกได้นะครับเอาละทีนี้เราต้องไปดูให้อย่างละเอียดนะ นี่มัน รังกล้วยอย่างนั้นนะ สงสัยจะเอาไปให้ลิง นะปูนซีเมนต์ โอเค เดี๋ยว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 รูปงูนี่มันคืออะไรอะฮะ ฮะ ฉันรู้สึกว่าที่นี่มัน มีของผิดกฎหมาย อืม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 อ้าวต้องใช้มีดนี่ไงอืม อ้าว Jesus มีโคเคน I in love with a coco โอ้โหมีเยอะมีเยอะด้วยโอเคมึงโดนจับแล้ว กูไม่รู้ละมึงยังจะนั่ง <laughs> มีอะไรจะสารภาพไหมฮะ ไอ้หนุ่ม แกจะเอาของพวกนี้ไปเสพหรือจะเอาไปขาย แต่ทุกปัญหาเนี่ย แกได้ด้วยเงินไอ้น้อง จ่ายไหม จ่ายแล้วจบ จ่าย ไม่มีใครเห็นตรงเนี้ยจ่ายแล้วจบ <laughs> จะทำตาใส่ซื่อบริสุทธิ์อีกไอ้สัตว์ไอ้ ไปเข้าคุกโถ่เอ้ยโห ยืมตังมาก็จบแล้ว โง่จริง คนไม่ได้คือไม่มีประสบการณ์นะครับผมบอกเลยว่าจริง นะฮะใครจะแบบทำงานส่งของนะคุณต้องมีประสบการณ์นะไม่ได้บอกไม่ได้แนะนำนะครับทุกคนว่าแบบให้ใช้เงินแก้ปัญหาแต่ว่าสำหรับในเกมนี้นะ Simulator นะ Simulator ผมต้องใช้เงินแก้ปัญหานะผมรับเคลียร์ <laughs> โอเค นะฮะเรามาดูรายต่อไปกันดีกว่าไหนเนี่ยมันจะเอาอะไรมาเนี่ยฮะ มา ฝากคอมเมนต์หน่อยครับใครที่ดูอยู่นะสักคนละคอมเมนต์ก็ได้แบบชอบดูแบบตัดๆหรือว่าชอบไปแบบเล่นยาวๆไปเรื่อยสบายๆนะฮะเพราะว่าเกมนี้มันบางทีมันต้องตัดอ่าทักทายประชาชนก่อนนะครับหวัดดีเชี่ยแกไหนขอดูบัตรประชาชนใบขับขี่นะครับเราต้องมีมารยาทนะครับกับประชาชนนะฮะ ไมโก้นะชื่อว่าไมโก้ไหนมีอะไรผิดกฎหมายได้แบบวันนี้ขอดูท้ายกระบะ เดี๋ยว พกวัวมาหนึ่งตัว แก แกซุกสารเสพติดอะไรไว้ในวัวหรือเปล่าขออนุญาตตรวจค้นนะ นำวัวมันออกมา <laughs> ซ่อนอะไรไว้หลังวัวหรือเปล่าไม่น่ามีนะผมว่าไอ้วัวตัวนี้มันมีพิรุธคุณผู้ชมวัวตัวนี้มัน หน้าตาคล้ายๆหมาคุณผู้ชม นะวัวไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ มึงเป็นหมาใช่ไหมเนี่ยลองร้องให้ฟังดิ อืมเฮ้ยหมาแอบเสียงเป็นวัวอืม <laughs> ไม่นะน้องวัว ไม่ แกวัวจริงเหรอเออคุณจะบอกครับวัวตายฉันอนุมัติให้แกผ่าน ไอ้ แม่ง มึงลืมเอาวัวมัน มึง มึงลืมวัวหรือเปล่า สงสัยวัวจะไม่มีค่าสำหรับชีวิตกันเลยครับ นะ ไอ้คันสุดท้ายนี่มันทุกอะไรมาดูดิพูดพูดไม่ดีจำเป็นจริงๆเหรออืมแสดงว่ามีพิรุธพกแพะมาหนึ่งตัว <laughs> พกแพะมาหนึ่งโอ้โหนี่กี่ตัวเนี่ย ฮัลโหล โอ้โหนี่สามตัวเลยโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวก็เหมือนไอ้คนเมื่อกี้ กูต้องเก็บแพะไว้กินเองมาเนี่ย จ่าอยากกินแพะไหม โอ้จ่าบอกวัวตัวเดียวก็เหลือแหล่แล้วน้องนะโอเคครับเราจะคืนสินค้าไปก่อนนะ นะครับโอ้โหพวกนี้นี่แล้วมียาเสพติดมีไหม ยัดยาเสพติดไว้ในรูตูดแพะอะไรเงี้ย น่าสงสัยนะ แกพกยามาหรือเปล่าซุกยาไหม เราจะให้เหตุผลด้วยคือมันไม่มีหนังสือเดินทางเลยนะ แล้วก็ รายการสินค้าผิดอ่า มึงไม่ผ่าน ไม่อนุมัติอืมไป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 กลับไปไปไป คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ แพ้รับบาปโอเค เยี่ยม นะครับ ทีนี้ก็หมดภารกิจประจำวันที่นี่ก็กินน้ำแบบน้ำบาดาลอย่างไรครับโอ้โหแย่แย่แย่คุณผู้ชม ผมเคยกินน้ำบาดาลแล้วแบบบางที่มันไม่อร่อยเลยมันขุ่นมาก นะเอาละครับวันนี้จบก่อนเนี่ยมากลางคืนดูสิ กำไรไปไหนวะเนี่ยกู <laughs> กำไรไม่เหลือเลยอ่ะ ทำมาตั้งนาน ขาดทุน โอเค วันนี้มีอะไรกันเนี่ย วันนี้มีผู้ค้าของเถื่อนนะฮะโอ้ เจ็ด อาร์ เอช นะครับ แล้วก็ต้องมีใบส่งสินค้าโอเค การซื้อขายขนาดเล็ก บางทีเอ่อของบางอย่างที่ไม่สามารถหาได้จากในประเทศหรือนอกประเทศสามารถนำมาค้าขายหารายได้พิเศษได้อ๋อ ด่านเราก็สามารถ ขายของเถื่อนได้นะครับ อาทิเช่นบุหรี่นะฮะเรามีบุหรี่ซองหนึ่ง ขโมยมาจากจ่าเอ่อต้นทุนสิบสองบาทนะครับ ขายได้ห้าสิบโอเค Jesus โอ้นี่มีน้ำยาซักผ้ามาขายโอ้ โอ้ธุรกิจมืด <laughs> ธุรกิจมืด นะโอ้ มีระบบขายของด้วยเว้ยนะ ไหนดูที่ชื่ออะไร ไซมอนเอาเหี้ยแค่ชื่อก็ผิดแล้ว โอ้โห หนังสือเดินทางยังผิดเลยเอามั่วเลย <laughs> ไอ้เชี่ยนี่คนเถื่อนนี่หว่ามันไม่ใช่ละแกเนี่ยใส่หัวไม่ได้เลยไป ไปให้พ้นหน้าไปให้พ้นหน้าไม่ต้องมาทำหน้าสงสารไอ้เชี่ยโนบิตะ นะครับ คนที่ใส่แว่นทุกคนคือโนบิตะ จำไว้จำไว้ มามาเชิญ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  คนต่อไปได้พกอะไรมานะ <laughs> เดี๋ยว หน้าตาแปลกๆอันนี้ไม่ใช่วัวจริง <laughs> ทำไมวัวมันดูแข็งๆ <laughs> อ่ะ นำวัวมันออกมา อืม อ๋อนี่เฮ้ยคุณผู้ชมมีสิ่งผิดกฎหมายครับหมาย อืม อืมอุ้ยมาเป็นกระตัก Jesus มีอะไรจะสารภาพไหมไอ้หนุ่ม สวัสดี มีอะไรจะสารภาพไหม นี่คือเอกสาร อืมตรวจเอกสารเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> มึงทิ้งวัวไอ้เหี้ยได้ทิ้งวัว ไม่ได้ไม่ได้มีคนแหกด่านจ้ายังจะยืนดูดบุหรี่อีก มึงยังจะยืนดูดบุหรี่อีก นักโทษแหกด่านไปแล้วไอ้เหี้ยได้มามาเนียนพร้อมกับวัว <laughs> แม่งมีอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับโอ้โห บ้าไปแล้ว มันจะไปไหนวะเนี่ย เราเราต้องไปหยุดผู้ลี้ภัยนะครับ โอ้โห โอ้โห แล้วขับรถเร็วด้วยดิมันขับรถเทพด้วยดิผมเนี่ยเชี่ยวชาญป่านี้ ขับประมาณห้าสิบปีนะครับ อืมเพิ่งไปอยู่ได้สามวันเดี๋ยวเราต้องเปิดหวอได้ไหม โอ้กลัวยังกลัวกลัว หยุด หยุดกูบอกให้หยุด อืมยังไม่หยุดอีก ยังจะพยายามยังจะพยายาม หยุด นะ คิดว่าจะหนีพ้นการจับกุมอย่างนั้นเหรอ หยุด นี่คือมีด นะแกถูกจับกุมแล้ว โอ้อาชญากรถูกจับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ๆไม่แหกด่านเลย <laughs> บ้าบอคนละข้างข้างฝาโอเคครับ ไปได้เวลากลับรถ แม่ เออเป็นตำรวจนี่มันก็ พบเจออุปสรรคมากมายไก่กองเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอยู่ๆนักโทษก็แหกแหกด่านไปเฉยเลยครับกลับมาแล้วครับอิรัชชัยมาเซ เอเข้ามาเลย วู้ นี่ครับ โอ้มีสายเข้าด่วนเลยโทรศัพท์โทรศัพท์ โอ้นายโทรมานายโทรมา เดี๋ยวครับนาย อืม ไม่ได้โทรไปแล้วใครโทรมาพวกเขาได้ตามหากบฏกำปั้นโลหิตใกล้กับโรงเลื่อยไม้ เหมือนกับว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนจงรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วไปได้เท่าที่จะเร็วได้โอเค เฮ้ยมีเรื่องด่วนคุณผู้ชมมีแก๊ง ต้องไปปราบแก๊ง นี่โอ้โหปืนพก Jesus มีกระสุนปืน <laughs> กระสุนปืนกูมีเยอะโอเคครับเราจะต้องไปช่วยเพื่อน นะฮะ แล้ววัวตัวนี้ วัววัววัวตัวนี้ วัวตัวนี้ทิ้งไว้เงี้ยโอเคครับ ทุบไปจ้าไป ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายโอเค นี่มันเรื่องเร่งด่วน ลบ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  แหมลบ มาแล้วครับกำลังเสริมมาแล้วจ้า หน่วยที่หนึ่งไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย <coughs> วันหนึ่งเรียกว่าสอง โอ้และนี่อะไร แล้วทำไมโจรมันจับมือกับทางการวะ เดี๋ยวนั้นนั่นมันทหารไม่ใช่เหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยจ้า ไอ้พวกนั้นมันร่วมมือกับอาชญากรฉันต้องแจ้งให้สารวัตรทราบถึงเหตุการณ์นี้อุ๊ย Jesus จ้าโอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้มึงมึงให้ปืนพกมาสู้กับอากา Jesus ได้เลย ไม่เป็นไร อืม อืมตายกูเจมวิก เจมวิก ปืนพกมาสู้กับเออ <laughs> ปืนพกสู้อากามึงจะบ้าเออ เฮ้ย เอ้า อ๋อคือบังคับตาย <laughs> อย่าตายนะเมื่อเชื่อว่าคุณเสียชีวิตแล้วพวกกบฏจึงหนีออกจากโรงเลื่อยอ๋อ เหมือนกับว่าเราตายปลอมคุณผู้ชม นี่เรื่องก็คือ อ๋อการฝึกอบรมเสร็จสิ้นยินดีด้วยคุณพร้อมจะทำงานด้วยตัวคุณเองแล้ว <laughs> จงตรวจสอบอย่างละเอียดแน่แล้วก็หารายได้นะครับแล้วก็พัฒนาถึงฟังก์ชันใหม่ๆโอเคฮะ โอ้โหคุณผู้ชม มึงไม่ตกใจกูบ้างเลย ฮะจ่ามะนาวมึงไม่ตกใจกูบ้างเหรอว่ากูรอดมาได้ยังไงเนี่ยฮะ ไอ้เชียนี่ไอ้ไอ้เชียนี่ไอ้เชียนี่นั่งหลับเอาจบเลย <laughs> มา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 ห้ามเอาของจากประเทศโอเคนะครับเข้ามาโอเคฮะ โอ้โหคันใหญ่มาเริ่มเทิม แล้วยางแตก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยางแตกมาได้ยังไง ซิซัดยางแตกสวัสดีครับลุง ลุงเออ ขอดูหน่อย เอกสารเอาอะไรมาไอ้หนุ่มนี่ก็ไม่ควรที่จะได้ผ่านนะนะ เหตุผลในการ ไม่ผ่านคือระเบียบการเข้า ไม่อนุมัติ ไป ทำไม บายนะฮะโอเค รถสีเหลือง เป็นรถที่ มีของเถื่อนนะฮะ มีของเถื่อนจำนวนมากมาอีกแล้วไอ้พวกตัวแข็งๆนี่มาอีก ไอ้พวกตัวแข็งๆนี่มาเลย <laughs> หมูแข็งๆเออมึงลงมามึงลงมาก่อนมึงลงมาก่อนเลยเดี๋ยวมึงขับหนีกูอีก เดี๋ยวมึงขับหนีกูอีกกูจับเลยได้ไหม จับเลยได้ไหม เดี๋ยวตามมารยาทกันแล้วกันนะ ตามมารยาทหมูสองนะหมูสองมึงไปไม่ได้แล้วหนึ่ง นะมึงไปไม่ได้แล้วหนึ่ง เอาหมูออกมาก่อนอย่าเพิ่งขึ้นรถนะจ้าโดนไว้นะจ้า โอ้โห หมูมีรูปงู <laughs> หมูมีรูปงูหมายความว่าอะไรหืม อืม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  ดู โหมาเลยหมู หมูมีรูปงูจ่าโดนไว้จ่า อืม กูนับถึงสาม ส่งตังมา ผมไม่ส่งด้วยเว้ยไปมึงโดนจับแล้ว นี่ยังไม่จบนะ <laughs> โอ้ย ผมว่านะถ้าแบบเราตรวจไม่ดีคือมันขับหนีไปแล้วเว้ยใช่ไหม เชฟ อ่า สวัสดีครับน่าช่วงนี้ <laughs> ด่านเถื่อนเถื่อน ลงมาก่อน ลงมาก่อน <laughs> ลงมาดีๆแล้วจะลงได้ลงได้กระสุน ไม่ต้องมานำ ลง มี ของผิดกฎหมายไหม แน่เอาละ <laughs> ไม่ต้องมาพูดว่าเอาละอืมไหนดูหน่อยสิอายุเท่าไหร่ นะอายุโอสี่สิบแปดนะฮะโอเคโอเค แสดงว่าไอ้หมอนี่ไม่ใช่แต่ว่าราชอาณาจักร เอ เค นะฮะ มันห้ามให้เราผ่านด้วยดิคุณผู้ชม มันห้ามให้เราผ่านนะครับ นี่ ลุงเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาของลุงมา เอาของลุงมาตรวจ โอเคของลุงถูกหมด แน่ ของลุงถูกหมดนะ แต่ว่าลุงผ่านไม่ได้เพราะลุงมาจาก อืม ไอ มันผิดกฎหมายคุณผู้ชมเราไม่สามารถเล่นได้แล้วอ่ะ นะครับเล่นซนไม่ได้เดี๋ยว game over เดี๋ยว ยังไม่ได้ตรวจเครื่อง อืม ไม่มีนะ ไปไป <laughs> ทำไมยางแตก เดี๋ยวนะ มึงขับรถยางแตกมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไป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 พอต้องเล่นเองแล้วรู้สึกแบบ มันไม่รู้จะมีเหตุการณ์ตื่นเต้นอะไรหรือเปล่านะน่าซึมิมาเซ อาริกาโตกุไซมา ตาไดมาเอามามั่วอะไรภาษาญี่ปุ่นกูภาษาญี่ปุ่นหมดละคำหวัดดีน่านายชื่ออะไร <laughs> นะครับถ้าสมมติตั้งด่านอย่างนี้แล้วแบบแม่งเปิดมาแล้วแบบมึงชื่ออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ควักตังค์ให้เร็วเลยครับ ทำไมมันไม่กลัวเลยวะมาจากราชอาณาจักร เอ เค นะฮะ ไอเมืองนี้ที่มัน ไม่ให้เราไม่มันไม่ให้เข้าใช่ปะ รู้สึกเดี๋ยวผมไปอ่านแป๊บ เมืองนี้ห้ามขนของเข้าโอเค แสดงว่าขับรถเข้ามาเฉยไม่มีขนของนี่เข้าได้ใช่ไหม เนี่ย หวัดดี ไปไกลตีเลยเชี่ย จ่าพูดว่าอะไรนะ นี่ จ่าอยากอายุสั้น โอเค ผมว่าไอ้นี่มันผ่านได้ชัวร์ครับไปเลยครับ เอาเป็นว่าอนุมัติ นี่เพราะมันห้ามขนของอย่างเดียว ขอบคุณมากลาก่อนไป เนี่ยขอบคุณมากละอืมยางแตกยางแตก ยางแตกยางแตก ทำยางแตกเสียยี่สิบบาทอีกโอ้ แน่ หวัดดีตอนเช้าขออนุญาตตรวจค้นครับ นะเอ้ย มึงพลาดละ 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 โอ้โห พกเหล้าเถื่อน เข้าคุกไปเลยนี่ ไปเลยมึง เฮ้ย หวอ what what the fuck is this shit เหตุการณ์บุกชิงตัวประกันคุณผู้ชมโอ้โหคือเราจับเพื่อนเอาไว้ โอ้มามาเยอะเก่งไม่กลัวกูมาเยอะเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ อืมบาง ที่หลบที่ดีคือต้องหลบข้างถังแก๊ส <laughs> หลบข้างถังแก๊สอืม หลบข้างถังแก๊สสมจริงมาก จุกครับจุกจุกมีอ้อมซ้ายมีอ้อมซ้าย อ้อมซ้าย อืมฟ้า <laughs> ฟ้า แฉลงฟาดแบบฮาร์ปไลท์เฮ้ยลูกซองลูกซองเหรอลูกซองเหรอ ลูกซองอืม ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกโอ้โหระเบิด ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาแล้ว มา หวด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  ไอ้ จุกจุกจุก อืมยังไม่ตายครับเจฟวิก เสื้อกันกระสุนเสื้อกันกระสุนเสื้อกันกระสุน นะ โอ้แฉลงแฉลง บอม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  เย้ แทง เออตายหมด จี พวกมันเกี่ยวข้องกับพวกลักลอบค้าอาวุธเถื่อนและการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่นะครับ ก็คือ มันต้องการที่จะปลดปล่อยคาริสตันจากเงื้อมือของพวกคอมมิวนิสต์อ่า พวกกองทัพปลดแอกนี่เองก็คือทุกครั้งที่มันมาโจมตีเราแล้วเราชนะก็คือเราจะได้ตังค์เป็นโบนัสใช่ปะ Easy win เนี่ยครับอย่างงี้โอ้โห ทีนี้ผมจะไปซื้อปืนนะที่ร้านค้าแต่ว่า จะเอาเออนักโทษเอาไปส่งด้วยนะครับ แน่ไป อยู่ๆก็หายตัว จะพานักโทษไปเอ่อ ทำการ เอาไปค่ายค่ายตุ๋ย นะค่ายกักกัน โดยที่ผมจะต้องไปเอ่อที่เลี้ยวขวาใช่ไหม อะไรอีกเนี่ย ระหว่างที่เราเดินทางนะครับอาจจะมีพวกฝูงโจรนะครับมา บุกโจมตีเพื่อชิงเพื่อนของมันคืนหรือว่าพวกเอ่อยาเสพติดของมันคืนนั่นเอง เฮ้ย Jesus ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการ มีการชิงตัวประกันชิงตัวประกัน ชิงตัวประกัน ชิงตัวประกันไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยชิงตัวประกันชิงตัวประกัน อุ้ยโอ้โหยิงประตูหัก เหยียบ อืม เหลือใครอีกฮะเหลือใคร อืม easy ครับเอา มานะครับถึงแล้ว ค่ายอัดตูดโปรดระวัง หากตูดใครไม่แข็งแรง กรุณาเลี่ยง นะครับที่นี่ ในคุกมักจะมีการอัดตูดกันอยู่เสมอ <laughs> โดยเฉพาะพวกแกนะ ฉันว่าแกคงซวยกันแล้วแหละ สวัสดีครับจ่า อ่า เอานักโทษมาส่ง ไป จริงแม่งน่ายิงนักโทษให้แบบ <laughs> ให้ตายตายหาได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอ่อไปที่ที่นี่ใช่ไหม ไปที่เอ่อ เขาเรียกว่าไงร้านซื้อของนะครับ สวัสดีครับเนี่ยขออนุญาตมาซื้อของนะครับอืม โอเค จอดรถแม่งเงี้ยสวัสดีลุง <laughs> ล้อเล่นนะสวัสดีลุง เชี่ยมึงทำอะไร สวัสดีครับ แน่มาซื้อของครับมาซื้อของซื้อของ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะก็มีน้องบอกว่าซื้อปืนต้องเลื่อนมาทางขวานี้นะครับ มีปืนพกมีระเบิดมือด้วยเหรอ มีลูกซองนะครับแล้วก็ เอ เค นะฮะโอ้ย เอ เค พันสามเรามีเงินอยู่พันสองขาดไปสามสิบบาท แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นลูกซองไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าซื้อลูกซองแล้วก็ซื้อพวกบรรดากระสุนกระสุนไปนะครับนี่จะได้มีกระสุนไว้ยิง พวกโจรสารเลว เฮ้ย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  เอามั่วละมั่วละ มา ลงเล่นด้วยก็ได้ ขออนุญาตเอ่อเปลี่ยนมาใช้ลูกซองแป๊บ มา ลองของใหม่บัมคิกคิกบัมคิกคิกบัมคิกคิก คิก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  นะคิกคิกคือเสียงชักกระสุนเอาลูกหมด จุก จุก บัมคิกคิกไม่ตาย ไม่ตาย อีกแมะหนึ่งโอ้โห คุ้มไหมเนี่ยค่าหมดนี่ได้เจ็ดสิบบาท เสียกระสุนชิบหาย โคตรจะไม่คุ้มเลยครับ ตรงนี้เลยปิดคลิปเนี่ย เราจะต้องเอายาเสพติดมา ไว้ในกรงตำรวจกันนะครับสวัสดีครับแน่จอดตรงนี้ เราจะเปิดหวอทำไมลงรถเออ ดีครับจ่าเอาของมายื่น สวัสดีครับแน่ ขออนุญาตเอาของมาขายครับ โอ้ได้แค่ร้อยเดียวเองเหรอ ได้น้อยจังเลย โอเคถ้าอย่างนั้น part นี้ผมขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกลับค่ายนะครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมหาข้าวกินอย่าลืมกินน้ำมานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ เอา แพ้เกม <laughs> ตำรวจตายไอ้เชี่ยต้องเริ่มใหม่หมดเลยโอ้ my god เกมกากไอ้เชี่ยไอ้กูลืมไป <laughs> ลืมผมลืมว่ามันต้องตายแล้วมันเริ่มใหม่เว้ย